เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2556 ณ กระทรวงวัฒนธรรม เวลา 13 นาฬิกา คุณสนธยา คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรม โดยหน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2556 ในวันเสาร์ที่ 12 มกราคม ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
สำหรับในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 นะครับที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 12 มกราคมนี้นี่นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเราได้ จัดงานวันเด็กโดยใช้สถานที่ ที่อยู่ใน สังกัดของกระทรวง วัฒนธรรมเนี่ย นะครับทั้งหมดที่เรามีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นลานกิจกรรมหลัก นะฮะและมีในส่วนของหอสมุดแห่งชาติพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอศิลป์หออัครศิลปิน นะครับหรือว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะฮะที่เราได้ มีการจัดกิจกรรมต่างๆอยู่ มีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนกลางที่เราไปร่วมกับทางของ รัฐบาลก็คือที่สนามเสือป่านะครับก็จะมีกิจกรรมของทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เราไปจัดร่วมนะครับในกิจกรรมวันเด็กในวันที่ 12 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะฮะนอกจากในเรื่องของ กิจกรรมที่มีความหลากหลายที่อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศไทยที่จะให้เด็กได้มีโอกาสสัมผัสแล้วเนี่ย ในเรื่องของเกม นะฮะของเกมเนี่ย ทางกระทรวง ก็ได้จัดในส่วนของเกมสีขาวนะฮะก็คือเกมที่เหมาะกับเด็กกับเยาวชนนะครับเป็นเกมที่ให้ความรู้ไม่มีความรุนแรงเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเกมเป็นตู้เกมเป็นต่างๆที่เราได้มีการ จัดหามานะครับเพื่อที่จะทำให้ เด็กๆนั้นได้มีโอกาสได้สัมผัสในความหลากหลายนะฮะทั้งทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็ในส่วนของเรื่องเกมซึ่งถือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆของเราอยู่ด้วย
สำหรับคำขวัญประจำปี 2556 ของนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ที่ว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน